นี่ต่อไหม
เรียกบาวเมื่อกี้โอ๊ย
ขอบคุณ
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว ไข่บักฮัมบ่ฮ้อนบ่
เดี๋ยวเอาขึ้นอีก
อะไรไข่บักลาบ่ฮ้อนบ่
บ่ต้องเอาขึ้นดอกลูก
ป่นแมงขนูนพี่น้องเอ้ย ป่นแมงขนูนครั้งแรก
โอ้ยพอสิเฮ็ด นี่โป้งไว้นี่หำๆนะ นี่โป้งไว้นี่โป้งไว้นี่นี่ โป้ง
เอาแม่จ้ะแม่เทน
กินกินเฉยกินกิน เฮ็ดไหนลูกนี่หำๆปุ่มนี่ มันจังไก่โอ้
โอ้ย
ฮ้อนบ่บ่ได้ฮ้อนบ่
สวัสดีพี่น้อง
เห็นแต่สามคน
ก็ไปตั้งอยู่กินกินเลย เพราะล่ะ
ไล่ไก่
กิน
อู้ปลาไหลในเฮียง น้องรุ่นค่ะแม่รุ่นไปกินบ่ รุ่นไปใส่เลย
กินข้าวเด้อ
ยับข้าวเยอะยับข้าว ยับข้าวนะเฮ้ย
ข้าวเลย
น้ำกินเด้ป่น
เอา
แซ่บเด้
กินข้าวเหนียวก่อน
ถ่าข้าวเจ้าบ่
กระป๋อง
ถ่าข้าวเจ้า
กินข้าวเหนียวก่อน
กินข้าวเหนียวลูกเลย
นี่ข้าวเหนียวทาเมื่อวานยังกินได้
แต่ไปบ้านมิลลี่ยัง ไปบ้านมิลลี่ยังกินข้าวเหนียวกับปลากระป๋องนะ
เออ
รู้เหรอ
ก็มันไม่มีข้าวเจ้าหรือเปล่า
อันนี้มันก็ไม่มีมันบ่ถูก
ก็ไปกินมื้ออื่นข้าวเจ้ามันบ่ได้ยากดอก กินข้าวฟังเสียงฝนตกลิ้นไปนำพี่น้อง
ไปเลย
เราเห็น
ไป
เรา
ไม่เรียนแต่สามลูกครึ่ง ไทยลาวเขมร
อ้าวไก่เรื่อยเนี่ย อ้าวไก่เรื่อยจะง่ายเลย
ผมพูดไทยพูดลาวไม่ได้แล้ว
พูดได้แต่ตีแล้ว
อร่อยนะ
เพราะระวังกินกาบไข่เด้อพ่อกระมวมมวมเด้อ
แกงเห็ดใช่ไหมนี่
ระวังเพราะปอกคะแน่โอ้ย
มาพ่อบอกมา ทำปอกเอง มาหุ่นไปก่อน
มาแม่ปอกให้มา
โอ้ใส่จานใส่จาน
นี่บูดแล้วนี่ ยัง
เอาดู
เลย อาบวง นี่นะฮะ แกงหน่อไม้ไข่
มันลง
เอา
เอาหมกหน่อไม้ออกค่ะ เอาคนในที่นุ่นค่ะ ด่วนค่ะ
เอาสีเขียวเพาะ
พ่อเนี่ย พ่อไปไหน มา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  เงียบไหม
เอายังขอยังไงอย่างนี้
ต้องเงียบไหม
เอาน้ำลูกเอาน้ำ
เงียบไหม
บ่วง อ๋อ
ฮะ
นั่น
เดี๋ยวคนมันจะมา
กินไหน ทำไม
ก่อนอีนามาดูก่อน
อืม
ก่อน
มันจะโดนนะ
ประเทศมากินข้าวบ่มาทางประเทศบ่
เนื้อจานเลย เนื้อกระโปง
ฮอดมันจ้าเคย
ลูกหอยความเก่งแน่น่ะปอกไข่กับแป้นพี่น้อง
ดูในคอมันนี่ไง
เออเห็นไหม ลูกหอยเก่งอะไร
ให้ลุงกินน้ำ
ปอกไข่กับเป็นโอ๊ยตบมือให้ก่อน
มาตุ้งข่าวบุลูก
เก่ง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 
เดี๋ยวค่อยโจกให้เอาบ่
ยกให้แน่บ่าวกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาใหม่ กินลูกข่าวไป คนหนึ่งแห้งมาเนาะ
แม่นี่เหรอ แม่เป็นยังไงอาการน่ะหาหมอไหม
ทำมาแห้งแห้ง
แต่ว่าไม่ มียาแล้ว
ใช่ไหม ไปดูไหม
เอา
กินแล้วน่าจะกินก่อน
เพราะ ฮุบไข่มันลงพระตก
ไม่ได้เป็นไร
นะ
ฮุบใส่เขาฮุบกาบมันใส่พระกระตก อย่ามันยวมกิน
หมดแล้วนะ
ฮอดมาจักคือเห็น
ก็กิโลนึง
หน่อยๆแน่ๆนะออกไหม ระวังกินกาบมันนะลูกเด้อ กินรถ
มาพอมาพอมา กินบ่กินรถกินรถ กินน้ำ น้ำพัก
นางทาแล้ว
อ๋อมาเช็ดทำไมอิ้ว โง่ มันเต็มเลยเนี่ย
อย่าเฮ็ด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 
อย่าเห็ดเอื้อยลูก
เป็นดีตัวนะกินนะ
คอยมันสิมักนะลูก
ง่ายครับและแต่สิห่าว
เออ
อย่าเห็ดอย่างนั้น
เออวันนี้เราไปกินลงพอเดียวให้ กินโนดกินโนดตัวนะ
อะไร เนี่ยไม่ทนบ่จะเป็นอ่านเจ้า ตัวเรื่องกับมาจีจะนู้นนี่แหละ
มันก็สิกัดกันกับมึงนั่นแหละ
เลือกเข้ามากับข้าว ข้าวเขาก้าแล้วหมา
รอ
อะไร
อย่าว่าเอานั่นลูก
ไม่
อย่าเห็นลูกอย่าเห็นมันบ่งาม
น้ำมันอะไรเนี่ยเราไป
เห็นโทรศัพท์แม่ลูก ไปนั่งพูดไปนั่งพูด
เลยเลย
ข้าวยังไม่ดีเนาะ
เขาบอกว่ามันไม่ดี
กินข้าวเหนียวนี่แหละ
กินข้าวเหนียวแล้วลูก
อะไร
เห็นกินข้าวบ่
แผล
นะ
พ่อยังไม่แบบเดียว
เขาเพื่อนเขาบอกอ่านของท่าน ทำเป็นหมาแค่ทำแบบของนะ
อย่าไปเกลียทิม เดี๋ยวบอกกินไว้ เพราะอ้าม อย่าเฮ็ด
ตาติดขอบสู ไม่ใช่ร้านใช่ไหม
อย่าเฮ็ด คุยกับแกะสิโดดลงมากัดคอเพิ่นอย่าดื้อสั่นๆ ตรงนี้นี่ไข่กับกาบ ผสมกันอยู่
อืม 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 กินยังลูก ตัวใดตัวใด
ฝนตกลินลิน
น้ำแข็ง
ปุรีนอนม่วน เห็นแม่เจ้าบอกกินข้าวบ่เขาบอกแม่เจ้า ฮะ
อร่อย
มันแข็งเลิกกินไข่นี่นะ
น้องพอมั้ย เอาใหม่แล้วมันแข็งทุกอันมันแข็งทุกอันเอาเขาจะเอาใหม่เอามาก่อนนี่ นี่
มันมาให้คือถูกกระจกครับ
โอ้บาทนี่นี่นี่
เอาว่าเดี๋ยวพี่เป็น
แม่จะมากินเองบ่
ไม่
ฮะ แม่จะกินอะไร
ลูก
มีแกงหน่อไม้
โอ้ยคนสวย
ป่นแมงจีนูน
ให้ตกเขาห่วงนะเรียบอ ฮะ โอ้แพงแม่แห้งเนาะแม่เอ้ย แม่เอ้ย
ยัง
แม่เอ้ย
มาเห็นยัง
มีชื่อ
มันต้องแมงกะนุ่นมันสิออกบ่อย
ชอบแรกเลย
บ่ใช่เป็นเรื่องแมงขนุน เอาพอกินเลย ใส่
โอ้โหกินบอกเลยว่ามันเสียดอกข้าวมันก็ คือมันแบบ
เฮ้ย ฮะ
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
ไอเทนเด้ <laughs> ไอ้ก้อนมานี่
คือเหี่ยวก็บ่
ห่อน
โอ้